สวัสดีครับวันนี้ก็มาถึงที่นัดหมายนะครับผมนะที่ อยุธยานะครับที่นัดดูพระไว้ที่ หลวงพ่อกวยนะครับนะจะเป็น วัตถุมงคลนะครับย้อนยุคยอดนิยมนะครับนะก็วันนี้ก็มีโอกาสที่ ถ่ายทำนะครับผมนะก็วันนี้ก็อยู่ตรงแถวๆอยุธยานะครับนะแถวๆผมนี่นะประมาณนี้นะครับนะก็บรรยากาศที่นี่ก็ เช้าๆนะครับนะตอนนี้นัดตอนเช้าครับแล้วก็รอครับผมรอพี่เข้ามาแล้วก็รอที่จะทำนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่า พี่ก็จะให้ถ่ายเขาหรือเปล่านะถ้าไม่ให้ถ่ายไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเรารอเขาก่อนนะครับนะตอนนี้ผมก็นั่งรอครับเพราะเขาว่าเขากำลังจะมาถึงแล้วนะ ก็เป็นโอกาสที่นั่งลมเย็นสบายครับนี่ครับ ทุกอย่างโล่งนะทุกอย่างโล่งไม่มีคนนะครับเรานั่ง save ตัวเองด้วยแล้วก็หลายๆอย่างนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ เราจะได้รู้นะว่าวันนี้จะได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อกลับบ้านหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวเราค่อยดูกันครับแต่ที่คร่าวๆดูไว้นะครับตอนนี้ที่ผมดูไว้นะ ประมาณสัก 70-80% นะที่ผมดูนะว่าโอกาสแท้มีเยอะนะตอนนี้นะเดี๋ยวพี่มาคอยดูกันว่าเป็นอะไรนะครับนะสำหรับผมนะก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่พี่เพื่อนที่สมาชิกที่กดติดตามช่อง YouTube ผมนะขอให้บารมีหลวงพ่อกวยทุกคนนะครับนะแคล้วคลาดปลอดภัยมีเงินมีทองไหลมาเทมาทุกคนนะครับนะเดี๋ยวเรานั่งรอตรงนี้นะครับว่าเราจะให้พี่เขามากี่โมง ต้องรอก่อนเพราะพี่เขา ออกจากเวรมาทำงานแล้วก็ออกเวรมาก็เลยนัดกันเจอที่ อยุธยานะครับนะวันนี้ก็จะเป็น EP ที่อะไหรน่าจะเป็นที่6ที่7แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะตะลุยซื้อพระวัตถุมงคลย้อนยุคยอดนิยมของหลวงพ่อกวยชุตินตโลนะครับนะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้ก็น่าจะประมาณสักครึ่งแสนกว่านะ ครึ่งแสนกว่านะครับที่ปิดกันไว้แล้วก็ บูชาไว้หลายๆอย่างนะครับนะก็มารวมๆกันครับนะก็จะเป็นรูปถ่ายด้วยหลายๆอย่างแล้วก็เหรียญด้วยอะไรต่างๆนานานะครับนะวันนี้ลมก็แรงนะ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่พี่เพื่อนท่านใดที่กดติดตามผมประจำนะครับแล้วก็เข้ามาดูวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะพี่ๆเพื่อนๆดูคลิปผมเนี่ยเอาไปต่อยอดกันได้นะครับผมบอกให้เลยว่าไปต่อยอดกันได้พี่ๆจะไม่โดนพระเก๊ถ้าดูคลิปผมนะ1ไม่โดนพระเก๊2จะไม่โดน มิจฉาชีพหลายๆอย่างที่มาหลอกพี่ว่าพระแท้เก๊อะไรเนี่ยคือเราบอกได้เป็นแนวทางได้นะครับผมก็อยู่ประมาณสัก 80-90% นะครับถ้าพี่ดูตาม YouTube ผมนะผมบอกให้เลยว่าพี่จะไม่โดนหลอกแน่นอนนะครับนะวันนี้เดี๋ยวเรานั่งรอกันก่อนนะครับนี่นั่งรอลานจอดนะครับนะสถานที่อยุธยานะครับนะขอไม่บอกสถานที่ดีกว่าเดี๋ยวมันจะไปพาดพิง โลโก้เขาแล้วก็แบรนด์เขานะครับเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะครับนะเราพูดกัน ตัวต่อตัวดีกว่าแล้วก็อยู่ตรงนี้ดีกว่าครับนะเดี๋ยวถ้าพี่เขามาแล้วเดี๋ยวผมถ่ายทำให้ใหม่นะครับนะถ้าเขายอมให้ถ่ายนะเดี๋ยวผมจะถ่ายวัตถุมงคลพร้อมที่ผมเช่าด้วยนะครับเดี๋ยวไปครับไปครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงทิมนะเมื่อกี้ลูกค้าก็ปิดกันไปที่เรียบร้อยนะครับก็ลูกค้าบอกว่าขอไม่ถ่ายทำด้วยได้ไหมเพราะว่าเขาจะได้หาของมาส่งให้ผมง่ายแล้วเขาจะได้ไม่ต้องไปโดนบวกอีกนะครับนะเขาว่ารู้ส่งกับผมปุ๊บเขาจะไม่โดนบวกก็เลยเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ปิดไปประมาณครึ่งแสนกว่านะครับนะก็รวมแสนเหมือนกันแต่นิดหน่อยหย่อนนิดหน่อยนะครับนะก็ได้นะครับได้ตะวันมาครับนี่ตะวันประมาณสักกี่แพ็คเอ่ยประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 12 4 6 8 10 12 12 มัดก็ประมาณ120 ใบนะนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ ก็วางอย่างดีวันนี้ถึงบ้านแล้วครับผมนะก็เลยถ่ายทำที่บ้านต่อเลยดีกว่าเพราะว่าตรงนั้นคนเยอะด้วยอะไรด้วยก็ ไม่อยากให้อยู่ในชุมชนเราก็จะไม่ดีด้วยตัวเราเองนะก็คือตอนนี้นะครับนี่ครับ ผมบอกแล้วว่าผมสวนกระแสนะครับว่าสำหรับคนที่กลัวนะครับลูก63นะผมไม่กลัวผมบอกแล้วว่าเราเคยผ่านมือมา3 ซื้อ 4 แสนแล้วนะครับนะเราเคยซื้อเช่ามาตอนนั้นนะปีนี้ก็ได้ครึ่งองค์มาได้ตะวันมาแล้วก็มาได้นี่ครับเขาแบ่งมาให้เขาไปตอดมาจากหลายๆเจ้านะเป็น64นะครับ64นะครับเป็น สายฝนนะนี่นิยมหมดเลยนะครับนี่นิยมนะครับประมาณ100 กว่าองค์นะครับนี่ครับประมาณ100 กว่าองค์นะครับนะ ก็แบ่งกันมาแบ่งบูชามาก็หลายๆอย่างนะครับนี่ครับก็ นะครับนะแล้วก็เลยได้ ยันคู่มาอีกแพ็คนึงนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า กิจกรรมผมมีอะไรบ้างนะเราไปกันครับเดี๋ยวเราผมจะให้ดูภาพนะครับไปครับ นี่ครับก็ นี่ครับก็คือตะวันวันนี้นะได้บัตรตะวันประมาณสัก120ใบนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับนี่ครับ สวนกระแสไปนะครับสวนกระแสตอนนี้เขาเจอเก๊กันผมไม่กลัวนะผมคิดว่าสายตาผมไม่พลาดนะวันนี้นะที่ทันใดนะตอนนี้ผมบอกเลยว่าตะวันกลับมาแรงขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่าเกิดจากการรอดของเด็กหนุ่มที่ออกในช่อง โทรทัศน์ช่องหนึ่งนะตอนนี้นะนี่ครับนี่ ก็จะเป็นขีดแพ็กไก่ผมให้ดูนะวันนี้ก็ได้มาประมาณสัก120ใบได้นะครับนะนี่ครับนะประมาณ120ใบได้แล้วก็มาบวกกับ หลังหนุมานครับเป็นบล็อกนิยมนะเป็นบล็อกสายฝนนะเขาก็ตอดมาเยอะครับเพราะเขาเลยไม่ให้ผมถ่ายทำให้ก็เลยแบ่งผมมานะ2 4 6 8 10 12นะก็คือ120ใบนะครับแล้วก็เลยได้64 64มาหน่อยนะครับนะเขาแบ่งมาราคาบวกนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากัน พอพี่วันนี้ก็หาของเก่งจริงครับหาของเก่งจริงเราก็ต้องให้ความค่าขยันเข้าไปครับนะก็เลยได้นี่มามาหนึ่งเขาก็เลยแถมผมเอามาใบหนึ่งนะครับนี่แถมมาผมมาใบหนึ่งเขาว่าให้ค่าน้ำมันไปเขาก็เลยให้ผมมานี่ครับเป็นรูปครึ่งเต็มองค์นะปี12นะครับปี12นะก็เลยได้ชุดนี้มาอีกประมาณสัก100เหรียญไม่ดีนะ1แล้วก็นะ50 15 20 25 30 35 40 45 40 45 50 55 60 65 70 75 80 95 กว่า200พอดีนะนี่แถวละ5นะครับ1 2 3 4 5พอดีนะครับประมาณ100ใบเป็น สายฝนนะครับเป็นบล็อกสายฝนเป็นบล็อกนิยมนะผมบอกแล้วว่าซื้อไม่ยุบนะผมบอกแล้วว่าอนาคตสดใสแน่นอนเพราะ10 ปีมีครั้งหนึ่งจากพ.ศ. 2553นะเพิ่งมามีปี 2564นะครับนะรุ่นนี้นะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นบล็อกสายฝนนิยมนะครับตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ได้ให้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามีกิจกรรมแจกให้ดีๆนะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นรูปถ่ายใบนี้ก็ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเนี่ย ดูง่ายครับพี่ผมบอกเลยแท้ดูง่ายนะถ้าพี่เพื่อนเป็นแล้วนะผมบอกเลยว่าดูไม่ขีดตำหนิครับผมว่า ย้อนกลับไปดูในช่อง YouTube ผมได้นะผมดูยังไงนะครับลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะซูมดูนะ นี่พี่ลองดูดีๆนะครับ ผมบอกแล้วพระแท้อยู่ได้ทุกที่นะผมบอกให้เลยว่าวันนี้ก็ปิดมาครึ่งแสนกว่านะนี่นะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะนี่ก็ตะวันผมบอกแล้วว่าจังหวะพี่เขาบอกเขาผมสั่งเขาไปว่าให้เอากระดาน3แผ่นมานะครับเนี่ยผมบอกแล้วว่ารุ่นนี้ผมรับประกันว่าแรงแน่ นะครับนะแล้วก็ยันคู่นี่ยันคู่นี่เป็นมาตรฐานของหลวงพ่อกวยอยู่แล้วนะครับนะยังไงก็ต้องมีนะครับนะกันเหนียวครับกันเหนียวแล้วก็ปีนี้ก็ติดครึ่งองค์มาหน่อยนะครับนะ ก็ชุดนี้ก็ พอสมควรนะครับนะก็มีได้แบ่งนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดตามได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเราคืนนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะเพราะว่ามาเที่ยวนิดนึงพอดีเลยติดลมก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะเดี๋ยวผมกลับไปเดี๋ยวผมทำให้นะครับนะนี่ฮะเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะว่าจะเอาองค์นี้เป็น ให้กดติดตามและทายเลขหรือเปล่าเดี๋ยวผมแจ้งให้อีกทีได้ไหมนะครับนะ เดี๋ยวผมเราไปดูกันนะครับนะ นะครับนะ นี่โอเคนะบรรยากาศครับผมชุดนี้ก็ครึ่งแสนกว่านะหลายหมื่นอยู่ครับผมนะก็บอกแล้วปิดจริงนะครับนะตอนนี้ผมมีชุดนี้ประมาณ ถ้าเป็นสายฝนก็อยู่ประมาณสักเกือบ200เหรียญได้แล้วแล้วก็ธรรมดาอีกประมาณสัก150กว่าเหรียญก็รวมๆ3ลัง4ลังนะผมบอกแล้วว่าซื้อไว้ก่อนนะครับผมปีหน้าแพงแน่นอนครับผมนะ10 ปีมีครั้งนะครับบล็อกสายฝนนะข้างหลังเป็นนี้ด้วยนะบล็อกข้างหลังแกะบล็อกมาตัดปี21นะครับเป็นหนุมานนะผมจะแกะให้ดูนะครับนึงนะครับ นะนี่นะผมให้ดูนะครับ ว่าเกิดแกะจากปี21นะครับนิยมสายฝนดูยังไงไปดูนะครับ ไปดูเอานะครับนี่สายฝน เห็นไหมครับ นี่นะสายฝนนะครับ สายฝนดูยังไงเข้าไปดูในช่อง YouTube ผมได้นะครับ ว่าผมมียังไงนะครับ ดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะเดี๋ยวเราให้ดูนะครับนะ นี่นะครับบล็อกสายฝนจะดูอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับที่เพื่อนที่กดติดตามอยู่ผมจะดูรู้นะว่าสายฝนจะดูไหนบ้างนี่ครับ ตรงคอนะครับ แล้วก็ตรงปลายมีดดาบนะครับนี่ครับตรงช้อนตรงปลายมีดดาบตรงธงนะจะมีขีดอยู่หนึ่งขีดนะเห็นไหมครับนี่คือบล็อกสายฝนนะครับ ผมบอกแล้วว่านิยมนะครับ นี่นิยมนะครับ ผมบอกแล้วว่าอนาคต ผมมองอนาคตอย่างเดียวว่า ตอนนี้ราคาวิ่งขอบตัดแท้นะครับ ผมบอกเลยว่าซื้อพาแท้มีชัยฝากขึ้นนะครับนะรอเวลาได้เลยนะครับนะลงทุน100,000ยังไงก็ต้องกลับมาแสนกว่านะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเราลงทุนไปแล้วนะครับนะ ผมบอกเลยว่า มีพระแท้มีชัยฝาครึ่งเหมือนที่ผมบอกเมื่อคืนไว้ว่าลงทุน100,000 บาทได้กำไรเท่าไหร่แล้วก็เอาไปทำบุญกับหลวงพ่อที่วัดนะครับนะแล้วก็ทำบุญสังฆทานนะครับนะเราก็ได้จากบารมีของบารมีหลวงพ่อกวยชุตินฺธโรวัดโฆสิตารามนะครับนะได้มาเท่าไหร่แล้วก็กลับไปทำบุญแล้วก็ทำทานลงทานเด็กบ้างผมทำทุกปีนะลงทานเด็กเนี่ย เด็กที่ว่าโรงเรียนเนี้ยต่างๆจังหวัดเนี้ยผมทำประจำนะผมทำทุกปีนะก็ได้จากบุญบารมีหลวงพ่อบ้างทุกอย่างแล้วก็ทำบุญบ้างนะครับนะทุกอย่างเราต้องพูดกันว่า ควบคู่กับพาณิชย์ด้วยนะครับเราต้องขอโทษทีนะสำหรับคนที่ศรัทธาผมก็ศรัทธาพี่แต่บางครั้งเราก็ต้องเลี้ยงครอบครัวเหมือนกันนะครับนะนี่นะครับนะเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะครับนี่ผมบอกไปแล้วนะว่าบล็อกสายฝนดูยังไงบล็อกขาขีด1ขีด2ขีดแล้วก็บล็อกธรรมดายังไงผมยังไม่เจอบล็อกวงเดือนนะสำหรับรุ่นนี้นะแต่เขาบอกมีบล็อกวงเดือนผมยังไม่เจอเลยพี่ผมผ่านผมมาจะ4ลังแล้วยังไม่เจอพี่แต่อาจจะต้องเจอเร็วๆนะเพราะว่าตอนนี้ที่ผมมีอยู่ในมือนะก็มีสายฝน ขา1ขีดขา2ขีดแล้วก็เป็นบล็อกธรรมดานะตอนนี้ที่ผมมีอยู่นะขาดบล็อกวงเดือนแต่เขาบอกมีบล็อกวงเดือนผมยังไม่เจอพี่เดี๋ยวเราต้องติดตามกันเรื่อยๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะนี่ครับบรรยากาศที่ผมได้มาวันนี้นะก็ทุ่มๆไปครับผมนะต่างคนต่างท่วมเขาท่วมหรือผมท่วมยังไม่รู้เลยพี่นี่ฮะตอนนี้นะตะวันหันกลับมาเล่นตะวันกันเยอะนะเพราะว่าเป็นรูปมาตรฐานของหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับนะผมบอกให้เลยว่าประสบการณ์ตอนนี้เยอะมากเลยนะครับนะ นี่นะครับก็ผมบอกแล้วว่าเก็บพระแท้มีชัยฝากครึ่งนะผมบอกแล้วนี่ไงเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับเราเล่นด้วยกันนะครับเล่นด้วยใจนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับสวัสดีครับผมนะเดี๋ยวเราผมให้ดูเลยนะครับว่าการดูขอบเหรียญยังไงแล้วก็จุดจ่ายตังค์ยังไงผมสอนไปแล้วในช่อง YouTube ผมนะดูได้เลยนะครับนะผมย้อนกลับไปดูในวิดีโอผมนะพี่ๆท่านใดที่ยังไม่เคยดูนะเข้ามาดูได้นะครับผมบอกแล้วว่า เล่นพระแท้ครับผมบอกให้เลยว่ามันดีนะครับนะเดี๋ยววันหนึ่งเรา จะคูณกลับมาหาเราเองเหมือนที่ผมเคยบอกพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกท่านว่าเราเล่นพระแท้เนี่ยพี่วันนี้เราลงทุนไว้วันหน้าก็ได้คืนนะครับนะวันนี้ทริปนี้น่าจะเป็น EP ที่7แล้วนะถ้าผมเช่ามาก็รวมๆเดือนนี้จบซีซั่นเดือนนี้พอดีไปเช่ายังไปทั้งหมดเกือบ300,000 กว่าถ้าคร่าวๆนะของหลวงพ่อกวยนะเพราะว่างวดที่แล้ว200,000 กว่าแล้วงวดนี้ก็ 6-7 หมื่นแล้วก็รวมต่างๆที่ส่งมาทางไปรษณีย์อีกก็รวมๆ300,000นะที่ผมเช่าไว้ของหลวงพ่อกวยปีนี้นะปี63ผมยังรับเข้านะครับพี่ๆท่านใดที่มีนะฝาก ID Line หรือพี่ดูตรงริมนี้นะริมซ้ายสุดจะเป็นตุ๊กตาเล็กๆกับผมกับหลวงปู่บุญมานะครับนะกดติดตามผมได้เลยนะครับช่อง YouTube ผมอยู่ตรงนี้ได้กดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับคนที่ไม่เป็นนะก็ฝากอีกทีนะครับว่าพี่ๆท่านใดนะครับอยากจะส่งพระมาให้ผมเช็คผมขอไม่เช็คนะแต่ถ้าจะส่งมาขายผมหรือบอกให้แบ่งให้ผมบูชาผมรับเช่าเลยนะครับนะอยู่ตรงไหนก็ได้ผมไปหมดนะครับนะแต่อย่าไกลมากนะครับขอให้เป็น กรุงเทพหรือปริมณฑลไม่ไกลมากนะพี่นะผมมาได้นะครับในถึงอยุธยาเงี้ยผมมาให้ได้นะครับนะเพราะว่ามันยังห่างจากผมประมาณถ้าไม่เกินชั่วโมงนะครับนะวันนี้ผมรองบารมีหมูทิมก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่พี่ท่านใดที่กดติดตามแล้วนะครับนะขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับนะณสิวังพรมมามะอะอุขอบารมีหลวงพ่อกวยชุตินฺธโรขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยมีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับสาธุนะครับนะวันนี้เดี๋ยวเราจบ EP นี้เดี๋ยว EP หน้าเราค่อยว่ากันใหม่ว่าเดือนหน้าเรามีอะไรบ้างวันนี้สิ้นเดือนแล้ววันนี้วันที่30หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ30เดือน6หรือ30เดือน6 2564นะวันนี้ก็ปิดซีซั่นด้วยเดือนนี้จบไปที่เกือบ 300,000 นะครับนะ <laughs> หลายๆขอโทษทีครับผมนะแค่นี้นะครับนะเดี๋ยวเรากดติดตามใหม่นะครับนะขอบคุณครับ